บ่ตกที่นี่
ไปทางใดเอาฝนไปน้ำพี่น้องเอ้ยยายใส ยายใสเอาฝนไปน้ำนั่นตกเป็นบางหมองบางหมองไป แจ้งทั้งพี่บัดที่เนี่ย บางยาในมืดฟ้ามัวดินมา อ่ะตกปอแปะปอแปะ ทางโน้นสว่างแล้วที่จะมุ่งหน้าไป เปลี่ยนแผน ไปกรมประมงน้ำจืด กาฬสินธุ์ หาปลามาเลี้ยง หาพันธุ์ปลา หาปลามาเลี้ยงพี่น้องเอ้ยฝนตกฝนลงก็มา ฝนห้ำหัวอยู่นี่ มาหอดนี่เศร้าตกแล้วบัดที่นี่ เศร้าตกแล้ว มันจะไป บ่ทันน่ะหอดอยู่จ้ะ บ่มีหด แสงแดดเลยมื้อนี้ครึ้มอยู่เบิดมื้อ ตกเป็นหม่องๆแถวกาฬสินธุ์ แถวกาฬสินธุ์แถวจังหวัดยายใสจ้า ตกเป็นม่องม่องไป ตกไม่ทั่วฟ้า ตก ไปใส่ก็ลำบากอยู่เด้พี่น้อง เชอะแฉะ ขับรถไปนี่กัน ฝนตกห่ำ คอยไป
อีกหกร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
จ้ารับทราบ เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยพันนะพันว่า <laughs> ข้างหน้า ถนนหนทางก็ซ่อมแซม
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ถนนหนทางก็ซ่อมแซมจ้ะ ปรับปรุง เบี่ยงซ้าย
ขับต่อไปอีกสิบสี่กิโลเมตร
ด้านหน้านี่ก็สิตกอีกแล้วนี่ เมฆดำเบิดเลยนะ เมฆฝนมาแล้ว เมื่อกี้ก็ตกมาแล้ว แล้วก็หยุด เดี๋ยวข้างหน้าก็ตกอีกแล้วเนี่ย
โอ้ยดวนตั้งเห็นบ่ล่ะตอนไหนบ่ล่ะ
เออ โอ้ยมันอันนี้ไว้อยู่แล้ว
นั่นแหละมาเบิ่งอากาศ บรรยากาศทุกทางนี่ ดีเด้
อือหือบรรยากาศดี
เห็นว่าเขาอั่นไปนอนค่ำใจก็นอนหั่น
บรรยากาศดี บรรยากาศดี
อืม เอาไปเที่ยวจั่งซี้เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ มึงกินน้ำอ้อยวะนี่ บ่อยากน้ำอ้อยบ่
บ่ มันเย็น มันเย็น อากาศเย็นเย็นมันบ่อยากน้ำบ่อยาก เอออากาศจั่งซี้ไคแหน่บ่ตก ครึ้มครึ้มไปซื่อซื่อนี่ พอแล่นรถสบายสบายสบาย อันน่ะมีฝนตกนำนี่ไปไสลำบากอีก โอ้
ก็ละมักหมู
เหรอ
อืม นี่ทางทางเก็บผ้าไปเชียงลำปางเลยนี่
เออ มันว่าอีกจักกิโลเมตรเกาะ
สิบสี่กิโล
ปาดคือหลายแท้แต่ก่อนคือว่าสี่ มาผิดทางเดะนี่
มันบอกสิบสี่กิโล
ตอนอยู่พู้นว่าสี่กิโล
เอามันมันมันสี่กิโลเลี้ยวหน้าสี่กิโลเลี้ยวหลังเด้บ่แม่นแบบนั้นเด้หมู บ่แม่นสี่กิโลฮอดหม้องเด้
สี่กิโล
มึงเข้าใจบ่ จี พี เอส บ่
เออ
จีอีกสี่กิโลจะเลี้ยวขวาอีกสี่กิโลสองกิโลเลี้ยวซ้าย
ว่า โอ้ สิบสี่กิโลก็ดอก
อืม ภาษามันก็ฮอดแล้วตัวนั้นสี่กิโล
เอ้า เสียงอะไร หึ เสียงหยังหมู
รถรถกู
โอ้
หมู
เป็นอิหยัง ขึ้น
เอ๋เอ๋
แอร์บ่ ปิดเลยซั้นน่ะ <laughs> กูละว่าแม่นอิหยัง
เออเป็นแบบเก่าอีกแล้วหมู
สิได้ ได้ สิได้อันนี้เด้เนาะ สิได้ซ่อมเด้นี่เนาะ
อืม
บำรุง แม่นหนูเข้าไปแทะบ่
บ่ มันเป็นเป็นแบบเก่าน่ะ
เออดัง
เพราะว่าอะไรสิล็อกเลย
อืม
อืม
ดังปิดเลย บ่ได้ใส่แล้วบัดนี้นี่เปิด แจ้งแกงแปงไว้เลย
นั่นไง
อือ ลองเบิ่ง อืม โดนโดนบ่เคยออกไกล เอาแอร์ธรรมชาติหนูบัดนี้นี่เออ
อ่า
ตายฮ้อนเลยบัดนี้นี่ ฝนตกใส่บ่
บ่แม่น